สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมช่อง ไปต่อไม่รู้จะไปช่องไหนดีมาดูช่องนี้กันนะครับ วันนี้ผมมีแอปมานำเสนอครับ เป็นแอปเทพมากๆเลยที่สำหรับลบภาพพื้นหลังอ่าหรือจะเป็นการ crop รูปต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ไปต่อมีคำตอบครับ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยเพื่อนๆอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนไปโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับ ชื่อว่าแอป Photo Room นั่นเองนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ iOS ก็ทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Android ก็ต้องไปโหลดที่ Play Store นะครับอ่าเข้ามาแล้วนะครับ ก็ค้นหาได้เลยนะฮะค้นหาไปเลยครับ Photo Room นะครับอืม Photo Room พิมพ์ไปเลยครับผม ขึ้นมาแบบนี้ กดไปเลย ปั้ง ส่วนตัวผมโหลดไปแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆทำตามกันทันนะครับผม โอเค ถ้าเราโหลดแล้วก็กดเข้าไปเลย จะขึ้นหน้าแบบนี้ อ่า มันก็จะมีเครื่องมือให้เราหลายอย่างมากนะครับ ตัวลบพื้นหลัง รีทัชต่างๆ เกี่ยวกับการลบบุคคลออกอะไรฮะ ปรับขนาดก็ได้นะครับ ที่มันขึ้นว่าโปรคือต้องเสียเงินนะครับ แต่ว่าอันไหนที่ไม่ขึ้นโปรก็ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่เสียเงิน เดี๋ยวผม ผมจะลองตัวอย่างก่อนนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Magic Studio นะฮะ อ่า กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจะใช้รูปอันนี้ อ่า ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการลบพื้นหลังครับ โอเค กดมาแล้ว ปั้ง เขาจะขึ้นอัตโนมัติครับ เขาจะเป็นการครอปให้เราอัตโนมัติเลย แล้วก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะเอาสไตล์แบบไหน น่ารัก อ่า ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่าความเนียน เนียนมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นแบบแนว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อ เอาแนวนี้ดีกว่า กราฟฟิตี้นะครับ อ่า ผมกดตึงไปเลย น่าจะโอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เราก็ อ่า มาเลือกทั้งบุคคลฉากหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกบุคคลก่อนนะ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าดูแล้วมันยังไม่เนียนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ มันยังไม่เนียนนะครับ อันนี้เราสามารถลากลงลากขึ้นได้นะครับ ตามปกติเลยเอาให้เนียนๆนะครับ อ่า ผมก็ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำเงาหน่อย อ่ะ ปรับเงานะครับ อ่า เราก็ต้องปรับเงาหน่อยให้มันกลมกลืนกันนะครับ นี่มันห้าสิบใช่ไหม เดี๋ยวลองปรับดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ เดี๋ยวลองสักประมาณ ผมลองสักหกสิบ อ่า หกสิบแล้วกัน หกสิบเอ็ด โอเค เดี๋ยวดูเส้นขอบ เส้นขอบไม่ต้องนะครับ เส้นขอบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะมาที่ฉากหลังบ้างนะครับ ฉากหลัง อ่ะ ดูฉากหลังซิว่ามันประมาณไหนแนว แนวสีแบบอะไร เดี๋ยวผมมากดเลือกที่อบอุ่นนะครับ ให้มันกลมกลืนกับสีผิวเรานะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ได้ นี่เราก็ได้แล้ว เราสามารถเขียนตัวอักษรได้นะครับ อ่า อ่า เขียนตัวอักษรได้ครับ ไปเลย มีตัวหนังสือ อ่า มีฟอนต์ให้เลือกมากมายเลยครับเพื่อนๆ นี่นี่ อ่ะ ผมเขียนว่า ผมเอาฟอนต์นี้แล้วกัน แล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ว่าใส่ตรงไหน ฟอนต์อะไรยังไงใส่ตรงไหนนะครับ ใส่ได้เลย เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวขอปิดฟอนต์ก่อนนะ โอเค อ่ะ ลองอันนี้ดีกว่า นี่เลยนะครับ อ่า สวยๆเลย สวยๆเลยนะฮะ ก็จะมีการจัดแนว การปรับแต่งได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้ที่ตึ้ง อ่ะ เรามาดูเงาได้นะครับ กดเงาได้เลย เงาจะเป็นประมาณนี้ เราสามารถปรับดูเงาของตัวฟอนต์ได้นะครับ ถ้าไม่ถูกใจนะฮะ หรือเราจะเอาเส้นขอบก็ได้นะครับ เส้นขอบตรงนี้ตึ้ง อ่า ขึ้นมาสวยเลยนะครับ เส้นขอบจะเอาหนาจะเอาบางยังไงก็ตามสไตล์ของเราเลยนะครับ ความเข้มความเบลอได้หมดเลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้ นี่ พอได้นะ นี่ครับ ย่อได้อะไรได้นะครับ ซูมอินซูมเอาท์ ประมาณนี้ครับ นี่ เสร็จแล้ว พอเราจะเซฟใช่ไหมครับ เราก็ปรับขนาดได้ มันจะมีขนาดให้เราเลือกนะครับ เป็นขนาดตามที่เราต้องการเลยมีครับ มีขนาดภาพแบบไหนอะไรยังไง ลงใน ไอ จี TikTok อ่า หรือจะเป็น Facebook อะไรครับ จะมีให้เราเลือกเนาะ อ่า อ่ะ เอานี้แล้วกัน โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องมากดตัวนี้นะครับ Resize Original นะ อ่า พอได้ตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนๆกดเซฟได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ มันมีบันทึกในไฟล์ก็ได้นะครับ หรือว่าแอปอื่นก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่า กดเลย ตึ้ง เรียบร้อย แล้วกดเสร็จสิ้นครับ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม
ทุกคนลองเอาไปฝึกทำตามและทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้เกิดประสบการณ์แล้วก็ชินนะครับผม เป็นยังไงครับบ้างครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะหาแอปอะไรเจ๋งๆ อะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ